สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พอดีมีคำถามจากท่านผู้ชมนะครับ เรื่อง Lalamove นะครับ มีคลิปหนึ่งที่พูดถึง Lalamove ไว้ พอดีก็สอบถามว่า ต้องเติมเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วเติมเงินเยอะเนี่ยเห็นงานเยอะไหมLalamove เนี่ยจะให้เข้าใจก่อนคือ Lalamove เป็นแอปพลิเคชันส่งของ นะครับ จะไม่ใช่เหมือน Line Man ที่เป็นแอปพลิเคชันที่สั่งอาหาร ซึ่งสั่งอาหารต้องมีเงินก่อนถูกปะ ไรเดอร์ต้องมีเงินนะครับ ก็คือมีเงินสำรองจ่ายค่าอาหารลูกค้า ในส่วนของ Lalamove เนี่ย จะเป็นงานส่งของซะส่วนใหญ่ ไม่ได้จำเป็นที่ต้องสำรองจ่าย แต่ว่ามันจะมีบางงาน ที่เป็นงานที่ Lalamove เป็นงานสั่งซื้อ เช่น สั่งไปซื้อร้านอาหารร้านหนึ่ง มีสำรองจ่ายคือ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มีให้ลงทะเบียนเพิ่มวันนี้เห็นส่ง SMS มา ก็คืองานสั่งซื้อ 2,000 บาท ซึ่งผมไม่ได้ลงเพราะว่า ขี้เกียจพกตังค์เยอะนะครับ แต่จริงๆอย่างเงี้ยไม่ต้องพกก็ได้ เพราะว่าเราใช้การโอนก็ได้ แต่ว่าการโอนเนี่ยมันก็แล้วแต่ร้าน ถ้าเป็นร้านอาหารทั่วไปนะครับ ก็โอนได้ แต่ถ้าเป็นพวกร้านที่แบบบนห้างเนี่ยส่วนมากมันโอนไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเขาเงินสดก็คือเงินสด เงินสดที่ผ่านระบบDelivery ก็ส่วน Delivery นะครับ ก็ส่วนมากก็จะโอนไม่ได้ เติมเงินแล้วเห็นงานเยอะขึ้นไหมในส่วนของ Lalamove เนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับว่าเติมเยอะแล้วเห็นงานเยอะ Lalamove เนี่ยจะแบ่งเป็นงานกล่อง กับงานไม่มีกล่องนะครับ งานที่ลูกค้าต้องการกล่องลูกค้าจะติ๊กกล่องมา คนที่เห็นงานนี้ก็คนที่เป็นเปิดระบบกล่องของ Lalamove มีกล่องของ Lalamove อยู่แล้ว นะครับ ลูกค้าก็จะเรียกติ๊กกล่องมา ในส่วนตรงนี้คนที่ไม่ได้เปิดระบบกล่องกับ Lalamove ก็จะไม่เห็น แต่ถ้าเป็นงานของงาน อะไรนะ งานที่ลูกค้าไม่ติ๊กอะไรเลย ก็จะเห็นทุกคน นะครับ แล้วก็จะมีงานพวกงาน VIP งาน V ก็เช่น งาน V ก็คืองานที่ลูกค้าเนี่ย ยิงตรงไปยังคนขับ เติมขั้นต่ำเท่าไหร่สำหรับ Lalamove เนี่ย ขั้นต่ำของ Lalamove อยู่ที่ 200 นะครับ ก็คือต่ำกว่า 200 ก็ยังเห็น อยู่ แต่ถ้าติดลบเมื่อไหร่ก็ต้องเติม แต่การเติมของ Lalamove ตอนนี้ไม่ยากแล้ว เติมง่าย เติมปุ๊บเข้าปั๊บ ถ้าระบบ หลังบ้านไม่มีปัญหา นะครับ ก็ แล้วก็อีกอันนึง Lalamove จะมีงานหัวใจ งานหัวใจคืองานที่เราเคยรับงานลูกค้าจากคนนั้นแล้วคนนั้นถูกใจเรา เขาจะกดหัวใจไว้ ครั้งต่อไปที่เขาเรียกงานพวกนี้จะเด้งหาคนที่กดหัวใจก่อน สังเกตง่ายๆมันจะมีรูปหัวใจตรง งานที่มันเด้งขึ้นมานะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนไป เป็นอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> จำเสียงไม่ได้แล้วว่ะแต่เสียงมันไม่ได้เสียง Lalamove ปกติ นะครับ แล้วก็ อะไรอีกอะ เติมมาเติมไม่ยากผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็ เติมเยอะเห็นงานเยอะไม่เกี่ยว แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็น Smart เป็นงาน COD ก็มีงาน COD ก็คืองานเก็บเงินปลายทาง เช่น ลูกค้าต้องการ ส่งสินค้าชิ้นหนึ่งราคา 5,000 บาท แล้วให้ทางคนขับเนี่ยไป เก็บเงินที่ลูกค้าปลายทาง เพราะว่าลูกค้าต้องการเห็นของก่อน แล้วถึงจ่ายเงิน เขาก็จะจ่ายเงินให้กับคนขับ คนขับก็จะโอนเงินให้กับ ต้นทางที่เรียกรถ ส่วนตรงนี้ต้องเป็นคนที่เคย Smart ไม่ได้ต้องเป็นซูเปอร์ เอ้ย ต้องเป็น Star เป็น Star ก่อนก็คือมี level Star ก็จะมีเลเวลก็จะเป็นอะไรนะ Smart Star แล้วก็ Super Star ปะน่าจะประมาณ3 tier ก็จะสามารถเปิดระบบ งาน COD ได้ งาน COD ต้องมีเงินมัดจำอยู่ที่ 5,000 บาท จะถูกหักน่าจะถูกหักทุกๆอาทิตย์อาทิตย์ละ 500 โดยประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ งาน Lalamove ประมาณนี้ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ มีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้นะครับ สวัสดีครับ